แม่น้ำคงคา สายธารแห่งศรัทธา ชีวิตแห่งความร่มเย็น เป็นสิ่งกำเนิดเกิดชีวิต ชีวิตที่มีความสุข เพราะได้มีน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจ น้ำดื่ม เป็นเครื่องอำนวยซึ่งกันและกัน ฉะนั้นการที่เราได้มาเห็นได้มาเข้าใจ แม่น้ำแห่งชีวิต แม่น้ำแห่งศรัทธา นำพาประชาชนได้มาระลึกถึงพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่ พระแม่คงคา ได้มาบูชา มาไหว้ สถานที่ที่เมืองพาราณสี มีทั้งหมด แปดสิบสี่ ท่า แต่ละท่าก็มีความสำคัญ เช่นท่าอสีฆาต ท่าทศสวเมธ เป็นท่าที่บูชาด้วยม้าสิบตัว แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีอารตีบูชา มีงานเขาตั้งแต่หกโมงครึ่ง จนถึงทุ่มครึ่ง ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ฉะนั้นนักท่องเที่ยวทั้งหลายก็พากันไปดูไปเห็นอารตีบูชา เป็นการบูชาไฟบูชาพระแม่คงคา นั้นเมืองพาราณสีจึงเป็นเมืองสำคัญ ซึ่งประชาชนทั้งหลายก็ได้ไปสัมผัสหรือว่าได้ไปรู้ไปเห็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของพระแม่ผู้ให้ความสุขแก่ชาวโลก คงคาคงชื่อ คงคาคงเชื่อ คงคาคงช่วย คงชื่อว่าคงคาอยู่อย่างนี้ คงช่วยให้ประชาชนได้อยู่ได้กิน คงเชื่อว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญ สามารถที่จะนำพาชีวิตให้พ้นภัยได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทั้งหลายควรที่จะรู้แล้วก็เข้าใจในบทบาทของน้ำ ทุกวันนี้ชีวิตเราก็ถ้าขาดน้ำก็ไม่ได้ มนุษย์ก็เหมือนกัน ถ้าขาดน้ำใจ สังคมก็อยู่ยากลำบาก ฉะนั้นเราควรพิจารณาแม่น้ำให้กำเนิดแห่งชีวิต ให้กำเนิดความสุขแก่ชาวโลก